สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo นะคะ Z Edition นะคะ เครื่อง 2.4 J Plus 4 ประตู ปี 2020 คันนี้นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อม Carry Boy ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ารถกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ ไฟหน้านะคะขาวใสสะอาดค่ะมากับไฟตัดหมอกนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะคันนี้ ในส่วนของยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่ครบนะคะ สามารถขับได้ไปนานๆเลยค่ะ ล้อกระทะจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะของโตโยต้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้ของกระจกเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในรถกันเลยจ้า กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานสะดวกสบาย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้เป็นเครื่องเล่น USB MP3 นะคะ ต่อบลูทูธได้เลยนะคะ มีช่องน้ำใส่แก้วจำนวน 2 ช่องนะคะ มีโหมด Eco Mode ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าสามารถทำความสะอาดง่ายนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตูนะคะ ภายในนะคะกว้างขวางมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในผู้นั่งผู้โดยสารดีกว่านะคะ ก็กว้างขวางเช่นกันนะคะ นั่งได้สะดวกสบายเลยจ้า ไม่ปวดขาแน่นอนค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ โลโก้ไม่มีหลุด รอกแต่อย่างใดเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้จำนวน 2 จุดเลยนะคะ คันนี้นะคะยังมีแครี่บอยด้านหลังให้กับคุณลูกค้าไว้ขนของนะคะ หรือไว้ใส่ของต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ ตรวจสภาพรถโดนใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code เพื่อเช็คได้เลยนะคะ ว่าผ่านการตรวจสอบถึงแล้ว และคันนี้ต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงปีหน้า 68 เลยจ้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ หมุดดำยังเหลืออยู่ครบนะคะ ไม่เคยถอดหรือทำสีแต่อย่างใดนะคะ แผ่นเพจมอกนะคะ ก็ยังไม่เคยถอดเลยนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยจ้า ฝากระโปรงก็ยังไม่เคยถอดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ Toyota Revo Z Edition นะคะ เครื่อง 2.4 J Plus ปี 2020 4 ประตูคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 459,000 บาท 459,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0818151357 0814803351 นะคะ 993171141 นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถเราได้ที่นะคะ โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ เข้ามาทางซอยไปรษณีย์มินประมาณ 2 กิโลนะคะ เต็นท์ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ บอกเลยนะคะ รถของเรามีให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม หรือทักแชทเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ รถบ้านสมชายมีนบุรีกทมของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินจินขอจบการรีวิวรถ Toyota Revo คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ